แม่นนี่งวดที่ห้าแล้วนี่
เอา
เบิ่งมันเข้ามาตลอด ส่วนมากความฝันมันก็เข้าแล้วก็ไปส่องมันก็เข้าแหม้
โอ
สลับมันเข้าทุกอันเลย เข้าสังเกตเบิ่งมันเข้าเลย
อืม
เข้าแต่ที่แรกมาเลยแม่จดมาจนมาเข้าตลอดเลย
ครับ
แต่ว่า
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยนะครับ ปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เรามาเจอแม่ลัดโดยบังเอิญนะครับ ครับหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วนะฮะคุณแม่ก็มีโชคมีลาภนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวได้สองเด้งเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ ก็ถูกกันก็เป็นหมื่นนะครับผมคือคุณแม่เป็นเส้นเลือดในสมองตีบเนาะก็ไปนอนที่โรงโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ฝันนะฮะฝันฝันว่ามีคนมาบอกอะไรประมาณนี้คุณแม่ก็เลยซื้อสองหนึ่งนะครับ ส่วนเลขลอตเตอรี่สี่สองหนึ่งนะคุณแม่ก็ไปได้มาจากที่คุณแม่ไปไปบนไว้นะครับ ที่ว่าส่องนั่นแหละครับ เอฟ ซี ครับถูกมาแล้วเนี่ยสามงวดแล้วนะครับผมนะฮะสำหรับแม่ลัดนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงนะครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสอบถามแนวทางของแม่ลัดกันครับผมเดี๋ยวตามแอดมินมาครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านนำเนาะค่ะ
ครับผม
งวดที่แล้วป่วยบ่สำบายเนาะเข้าโรงพยาบาลบ่ค่ะแม่
จ้า
บ่เข้าซื่อๆได้ไปได้ฝันบ่จังไดเลขเข้าอีก
โอ้ยไปได้เลข เลขผีมาบอก
เป็นจังไดแม่ไปโรงพยาบาลหั่นฝันบ่เลขนั้นจังค่อยได้
ก็ ก็ฝันนั่นล่ะ
ฝันว่าจังได
ฝันว่าเขามาบอกนั่นล่ะ
โอ้
ผู้ใดมาบอก
บ่บ่บ่ได้จำแหม
อืม
บ่ได้จำเขามาบอกนี่ล่ะเลขอันสี่สองหนึ่งนี่ล่ะ
สี่สองหนึ่ง
อือสี่สองหนึ่ง
สองเด้งเลย
คือ
ก็เลยซื้อสองหนึ่ง
คือ เอาได้ท้ายลอตเตอรี่สามตัว
แล้วก็เออแล้วก็สองตัว
โอ้เด็กล่างอีกสองเด้งโอ
เออ เออ นั่นล่ะ
หก้พันเลยเนาะ
เออ
เป็นจังใดจังใดไปนอนโรงพยาบาลจ้าจังค่อยได้เลข
แม่น มันแม่เป็นซาๆเลยขี่มอไซค์ไป ไปโรงบาลหมอก็เลยตรวจเขาเอกซเรย์เบิ่งเขาก็เลย ไปให้ให้ว่านอนโรงบาลว่าจั่งซี้ก็เลย
นอนกี่วันแม่
นอนมื้อหนึ่ง
อื
มือมือ
ม
มื้อคืนมื้อหนึ่งคืนหนึ่งก่อน
นั้นคือก่อนมือเลขออก <laughs>
ก่อนเลขออก
ก่อนเลขออก
อืม
โอ
โอ้
ก่อนเลขออกซั้น้เดะ
ก็เลยได้เพิ่นมาซิมใส่หูเว้าง่ายว่าผีโรงบาล
แต่ว่าผีไสบ่รู้
อ่า
คนตายหลายหน่อยหั่นเนาะ
ฝัน อืม
อืม
ก็เออมาซิมเลยว่าสี่สองหนึ่ง
บ่รู้คือกันบัดนี้ เออ เออ สี่สองหนึ่ง
ตื่นตื่นมาบอกเขาเบิดโรงบาล
ก็เว้าอยู่ แต่ว่าก็บ่ปากเออก็เว้าอยู่แต่ว่าก็แม่ก็มีแต่นอนก็บ่ค่อยสนใจหยังจัก
เว้าเขาฟังอยู่แม่นบ่ผู้อยู่ใกล้ๆ
อื
อย่างซั้นเดะ
อืม อืมยินใส่หูบอกถูกแซวซ่าว่าซั่น
ม
อืม
ครับ
คือว่าอั่นไปไสมาไปไหว้ผีนามาบ่
อือ กลับมาแม่ไคแล้วแม่ก็เลยไป ไปแก้บนเพิ่น
ไปแก้บน โอ้
แก้บนเพิ่นซั้นเดะ
อ่ะ
แม่นหม้องเก่าที่เราไปเถียงนานั่นบ่ที่ว่า
หม้อง เออ
ขอ
เขาเห็นผีนั่นบ่
อืม
ขอเสียงหน่อยนะครับคุณแม่
นั่นล่ะ อืม นั่นล่ะ ที่เราเห็นนั่นล่ะ มันก็ เพิ่นก็ให้อิหยัง หนึ่ง หนึ่งสองแปดบ่ เออ หนึ่ง
งวดนี้ป่ะครับ
บ่ งวดที่ผ่านมา แต่ว่า
เอามันก็ถูกตั่ว
ก็ถือตัว
เออ
หนึ่งสองสองหนึ่งผีนาน่ะ
เออ เออเออ เออ
อืม
บัดนี้งวดนี้ก็ไปแล้วนี่ ไปแก้บนแล้ว
อ่า
เออให้อีก
ให้อีก
อืม
หนึ่งสามแปด
เอา
โอ
งวดก่อนได้หนึ่งสองแปดงวดนี้ได้หนึ่งสามแปด
้เอา มันบ่หนีกันตัวนี้
อืม
หนึ่งสามแปด
หนึ่ง
อื
ผีนา
สามแปด
ม
ซั้นเดะ งวดนี้
อ่า
ผีนามาบอกหนึ่งสามแปดบอกแม่
เออ
อืม
ไปเบิ่งแม่ไป
เออ
งวดที่แล้วได้บอกคนบ่อันเลขหนึ่งหนึ่งสองแปดน่ะผีนาน่ะ
แม่ โอ้
ได้บอกเขาเจ้าบ่
บอกอยู่แต่เขาบ่ซื้อ บอกอยู่ เขาเจ้าบ่ซื้อเออ
บ่มีไผซื้อมีไผหัวซา
บ่มีไผซื้อ
ถูกมากี่งวดแล้วแม่นี่
โอ้ ถูกมาแต่พู้นน่ะ แต่เก้า เก้าห้าสามพู้น โอ้ เก้าห้าเก้าสามพู้นน่ะ แต่ว่าแม่ก็บ่ได้ซื้อ ห้าเก้าสามก็บ่ได้ซื้อ แม่ได้มาซื้อ
บอกเขาถูก
อั่น ตอนน่ะสิบสามสามสิบเอ็ดน่ะ
อืม
ได้ บาง บางหั้นก็ถูกเดะ เก้าห้าแปดน่ะ แต่ว่าแม่ก็บ่ซื้อคือกัน
อืม
บ่มีเงิน บัดนี้แม่ก็เลยมาซื้อบางหั้น อิหยังที่ว่าหนึ่งสองแปดนี่ล่ะ
อืม
ก็คือแม่แม่ได้เลขมานี่ประมาณกี่งวดครับ
แม่ได้เลขบ่แม่นนี่งวดที่ห้าแล้วนี่
ที่ถูกมาเนี่ย เอางวดที่ห้าแล้วบ่ครับ
ห้าแล้ว
อุ้ยผมก็เข้าใจว่าสามงวดห้าแล้วเหรอครับเนี่ย
ห้าแล้ว หางวดนี้เดะ ได้สี่แล้วเดะ
โอ
โอ้ห้า
แต่ว่าเรา
้
งวดนี้
บ่ซื้อนะเราก็บ่เชื่อเนาะ
บ่ได้พ้อกันซื่อๆ
เราก็บ่เชื่อ บัดนี้เบิ่งมันเข้ามาตลอด
อื
ซั้นเดะ
มเอาแล้วก็คลิปคลิปก่อนที่เราต่องวดกันไปตัวไหนคือแม่
ต่องวดน่ะ มันอั่น มันหนึ่งสองสามบ่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง เนาะ หนึ่งสองสามนี่เนาะ ต่องวดที่ผ่านมานี่แม่นจั่งใด
ไม่ใช่ที่
ที่ให้โอปอน่ะแหม
สัมภาษณ์ที่ที่อ่าที่แม่ไปหาตั้งแต่ตีห้านะตัวตัวตัวไหนฮึที่เราต่องวดกันไปนะครับ
เออ หนึ่งสองสามบ่ แม่ก็จำบ่ได้ มันลืมเนาะ
อืม
แต่ว่ามันก็ถูกอยู่เดะล่ะ
คือ
หนึ่งสองสอง
ไม่ไม่งวดงวดงวดใหม่เนี่ยครับ
งวดใหม่นี่บ่ งวดใหม่นี่
ที่ว่าฝันต่อได้ต่องวดนั่นแหม
อ่า
โอ้ต่องวดน่ะ
ครับ
อืม
เพิ่นได้ต่องวด
ฝันจั่งใด
เก้า ฝันว่านั่น อิหยังเกาะ ฝันว่าเงินเป็นกองไว้น่ะ
เออใช่ใช่
โอ
เออ เงินกอง้ไว้ มีสอง
กองอยู่ไส
เก้าสองอะไรเนี่ยแหละแม่แม่ตีเป็น
เออเออ เก้าสอง งัว เงินสองกอง แม่ก็เลยว่ากองมันเป็นเก้ามันเป็นสอง
อืม ครับ
แล้วการพอเราศูนย์ให้แม่หลายแม่ได้ตีเก้าศูนย์เก้าสองบ่หรือจังไหนนี่ล่ะแม่ก็จำบ่ได้
แม่ใช่ครับ
อืมบัดนี้แม่ฝันอีก
ศูนย์เก้าสองอะไรนี่แหละ
ฝันเมื่อคืนนี่ก็ฝันอีก
ฝันอีกแล้ว
ฝันอีก
เออ ฝันว่าไงแม่
ฝันมาเด็กน้อยมาขอเงิน
อืม ฝันว่าเด็กน้อยมาขอเงิน
อืม
ผู้หญิงผู้ชายมาขอ
ก็ เด็กน้อยผู้ชาย
ครับ ตีเป็นตัวไหนแม่
เด็กน้อยผู้ชายแม่ก็เลยว่าเอามีเงินเท่านี้ล่ะที่แรกว่ามีสามสิบบาทบัดนี้ไปเบิ่งมันมีเงินสามสิบห้าบาทแม่ก็เลยให้เด็กน้อยแม่ก็เลยตีหนึ่งสามห้า
สามห้าหนึ่งสามห้า
เออแม่ก็เลยว่าหนึ่งสามห้า
อืม
แต่เลขอันแม่ไปซ่องนี่มันหนึ่งสามแปดเด้
โอ้
มันจังใดสนี่
ส่องเลขสองแม่ได้หนึ่งสามแปด
สามแปด
แต่ว่า
เลขฝันนี่ได้หนึ่งสามห้า
กลับมาฝัน
เออ
ว่าเด็กมาเอาเงินมาให้
เออมาขอมาขอเงินแม่
มาขอเงิน ร้อยสามสิบห้าบาท
อืมร้อยสามสิบห้า
อื
จักมันจะขึ้นเลขบางหรือจะขึ้นเลขบนแต่บุเขาก็ซื้อบนซื้อล่างอะเนาะ
ม ครับ
อืม
เอาส่วนมากที่แม่นๆเนี่ยนะแม่เนาะ ที่ที่ที่คุณแม่ได้แม่นๆเนี่ย
อืม
ได้มาจากความฝันหรือได้มาจากที่เราไปส่อง
ส่วนมากความฝันมันก็เข้าแล้วก็ไปซ่องมันก็เข้าแหม
โอ้
แต่ว่าความฝันความซ่องนี่มันซ่องสิเข้าเลขล่างเข้าเลขล่างมาตลอดสี่งวดนี่แต่ว่าเลขบนนี่เข้าแต่งวดเดียวเข้าแต่อันเก้าเก้าอิหยังก็อันห้าสามเก้าเท่านั้นเลขบนนอกนั้นสิเข้าเลขล่างตลอด
เออ อืม อืม
เลขล่างสิเข้าเลขล่าง
ก็คืองวดนี้งวดที่ห้าแล้วใช่ไหมคุณแม่
งวดที่ห้าหกประตูเลยเท่าไป
โอ
เขาซื้อเลยมันมีมันมีเท่าไหร่เฮาก็ตีว่ามันมีหนึ่งสามแปดเฮาก็ตีแปดหนึ่งหนึ่งแปดสามแปดแปดสามสิบสามสามสิบเอ็ดเท่านั้นแต่ว่าถ้า
้ อืม
อืม
เฮามันออกแล้วเฮาบ่ซื้อก็ได้
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจังมาฟันธง
เออนั่นล่ะ
แต่เก้าศูนย์สองนี่คือต่องวดเนาะคุณแม่เนาะ
ว่าสิตัวใดเนาะ
เออเก้าศูนย์เก้าสองนี่ล่ะต่องวด
ศูนย์เก้าสอง
มีแต่สุดสามตัวตัวนี้
อืม
สองตัวบ่มีบ่แม่
ต่องวด อืมสองตัวนี่ล่ะสองตัวเฮาก็ซื้อสลับกันเอานี่อันหนึ่งสามแปดเนี่ย
อืม
มันสิสองตัวดินี่โบ
อืม แม่จับมาให้จักคู่แหน่เพราะว่าคันตัดหมดมันหลายเด้หั่น
เนี่ย บ่หลายดิ
เอาจักเอาตัวใดแหน่เอาแม่ตัดมาเด้อ
อาจะตัดให้มีตัวไหนบ้างแม่จะแยกให้ครับ
อ่ะ ก็มีสิบแปดแปดสิบเอ็ด
สิบแปด
เออหนึ่งแปด
อืม
อ่า
เออ
เออให้เพิ่นกลับเอา
กลับเอา
ครับ
แล้วก็แปดสามสามแปด
เออ
แปดสาม
สามแปด
สามแปด
สามแปดให้เพิ่นกลับเอาเนาะ
เออ
อืม
แล้วก็สิบสามสามสิบเอ็ด
โอ้สิบสามอืม
เท่านี้ไหม เท่า
แล้วก็
คือตัว
นี้นึง
หนึ่งห้า
ฮะ
หนึ่งห้าสามห้าเอาด้วยไหม
สามหาเอาบ่
อันนี้อันนี้เลขพันก็เอาสามห้า
เอาแต่ท้ายมัน
เออสามห้าแหละเท่านี้ล่ะ
ค่ะ
หนึ่งห้าเอาให้มันครบไปเลย
อืมนี่ล่ะ
คืออยู่ในนี้
นี่แหละเฮาสลับ
ครับ
อืม
เอาแต่ว่าเลขอันเลขหนึ่งสามแปดสลับมันเข้าทุกอันเลย เข้าสังเกตเบิ่งมันเข้าเลย
อืม
เข้าแต่ที่แรกมาเลยแม่จดมาจดมาเข้าตลอดเลย
ครับ
แต่ว่างวดนี้แม่
อืม
แม่มักหนึ่งแปดแปดหนึ่ง
หนึ่งแปดนะแม่เนาะ
เออ
เน้นเลย
เน้นเลย
เออเลข
หนึ่งแปด
วงกลม
งามอยู่
แปดหนึ่ง
ให้อยู่นะครับผม
เด้เนาะ
เออนี่ละ
อืม
แม่มักอันนี้ละ
มาก
เพราะว่ามัก
อืม
สามตัวมักตัวไหนแม่
สามตัวนี่ติ
ครับ
สามตัวก็ คันเลขบนแม่ก็มักหนึ่งสามห้าเลขล่างแม่ก็มักสิบแปด
อืม โอเค
อืม
เอา
เลขบนนี่นี่อันบนนี่นี่แต่บางเฮาก็ซื้อบนซื้อล่างเอา
ครับ ครับ ก็เป็น
พิจารณาเบิ่งเนาะเป็นแนวทาง
อ่า
อันนี้ผีนานะใช่ไหมแม่ผีนาบอกเนาะเอา
เป็น ความฝันเนาะ
อืม
ถือแม่ถือให้ดูหน่อยครับ
ค่ะแล้วก็เลขแก้บนเนาะค่ะ
นี่ อันนี้หนึ่งสามแปดนี่ หนึ่งสามแปด
แม่ยกอีกขึ้นได้บ่ยกขึ้นอีกได้บ่
แม่แม่เอามือเอามือเอาเอาเอามือออกนิดนึงครับ มันไม่เห็นตัวเลขนะแม่เนาะ เอาเอามือออกหน่อย อ่า นิดนึงโอเค
เอาละ
ครับ
เลขฟันนี่มันสามห้า เลขอัน นั่นน่ะเลขเพิ่นให้นี่มันหนึ่งสามแปด
ครับ อันนี้คือเป็นเลขแก้บนเนาะคุณแม่เนาะ
อืมเลขบน ได้แล้วก็ไปแก้เลย
อืม งวดนี้งวดที่ห้าแล้วนะครับ
อืมมาที่หาแล้วตะเก่า ตะหาตะหาสามเก้ามาพุ่นหา
อืม
อืม
เก้าสามมาพุ่น
ยังไม่หลุดเลย
ยังบ่หลุดเลยยังเข้ามาตลอดแต่ว่าเฮาบ่ซื้อซื่อๆเบิ่งมา
ครับ
อืมเฮาบ่ซื้อซื่อๆเบิ่ง
เฮาบ่ นี่ก็ที่หาแล้วนี่ให้หนึ่งสามแปดนี่
งวดงวดที่ห้าแล้ว
อืมให้หนึ่งสามแปดอ่า
ให้หนึ่งสามแปด แสดงว่าให้แม่มาติดติดกันเลยเนาะแม่เนาะ
อืม ติดกันแต่ว่าแม่บ่รู้จักซื้อที่แรกแม่ก็บ่นั่น
เบิ่งซื่อๆ
เบิ่ง
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของคุณแม่รัฐนะครับ เอฟ ซี ครับผม คือว่าไปแก้ผีนามาแล้วนะครับเนาะ ครับ ก็ได้ตัวเลขมา หนึ่งสามแปด หนึ่งสามห้า นี่คือผีเด็กไปบอกนะ ตัวเลขของคุณแม่นี่ก็เป็นเลขความฝันนะครับ เป็นเลขความฝัน เป็นเลขภูมินะครับ แล้วก็เป็นเลขสองนะครับผม งวดนี้งวดที่ห้าแล้วนะครับ ยังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะ ครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ